มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับไอน์สไตน์ขึ้นเครื่องบิน แล้วบังเอิญไปเจออิคคิวซังนั่งอยู่ข้างๆ ไอน์สไตน์ได้ยินกิตติศัพท์ความฉลาดของอิคคิวซังมานานแล้ว วันนี้เขาก็เลยอยากทดสอบ เขาจึงหันไปคุยกับอิคคิวซังว่า เฮ้ยนาย flight นี้มันอีกยาวนานเลยนะ เรามาเล่นเกมถามตอบกันดีกว่า ถ้านายตอบคำถามเราไม่ได้ เราจ่ายให้นาย 100 บาท แต่ถ้านายถามเราแล้วเราตอบไม่ได้ เราจ่ายให้นาย 1,000 บาทเลย อิคคิวซังก็คิด เฮ้ยดีลนี้มันคุ้มนี่หว่า ถ้าเกิดเขาตอบไม่ได้ เขาเสียแค่100แต่ถ้าสมมุติว่าไอน์สไตน์ตอบไม่ได้ เขาได้ทั้ง 1,000 บาท อิคคิวซังก็ตกลงเล่น ไอน์สไตน์จึงเริ่มถามก่อนว่า อิคคิวซังนายรู้ไหมว่าระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์เนี่ยมันไกลแค่ไหน อิคคิวซังด้วยความที่เขาไม่รู้ความรู้ตรงนี้ เขาจึงควักเงินจ่ายไอน์สไตน์ไป100ไอน์สไตน์จึงบอกว่าอ่ะตานายแล้วนายถามเราได้ อิคคิวซังก็ถามว่าอะไรเอ่ย เวลาขึ้นภูเขามี3ขา แล้วเวลาลงภูเขามี4ขา ไอน์สไตน์ก็คิดใช้ความรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาก็คิดไม่ออก เขาจึงควักเงินจ่ายอิคคิวซังไป 1,000 บาท ด้วยความหงุดหงิด ไอน์สไตน์จึงพูดว่า อิคคิวซังก่อนที่เราจะถามเขาถามต่อไปนะ นายเราบอกเราก่อนได้ไหม ว่าอะไรเนี่ยตัวอะไรที่มันขึ้นแล้วมันมี3ขา แล้วมันลงเนี่ยมันมี4ขา อิคคิวซังก็ล้วงเงินในกระเป๋าให้ไอน์สไตน์ไป100 บาท